เป็นยังไงแบงค์ หนาวปะลูก วันนี้มีแดดออกนะคะ แต่ว่ายังมีลมอยู่ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ ไหนป้าเบส อุ๊ยป้าเบนก็ท้องกลางแถบนี้ ฮะ ป้าเบนทำไมท้องกลางแท้ เป็นไง ได้ยินข่าวว่าฟันหักบ่
อากาศหลุด
พ่อบอกว่าฟันหักฟันเล่มไหน
ครับแบงครับยัง
ฟันเล่มไหนหัก
ดูหมดอาปากเบิ่งให้เบิ่งหมดดูหมด อ่ะ ล่าง
ไหน
ล่างฟันล่างฟันล่าง
สมพ่ออันบ่ค่อยกินหญ้า
ลุง อันนี้ก็เลือดเบิ่ง เลือดดู
เออทำไมเลือดแต่เห็นเวลากินน้ำเอาน้ำเป่าดิ
เลือด
เป่างาดิ
นี่เด้นี่เนื้อมันบ่เปิดออก ดูหมด
เออ
เห็นบ่นี่เนื้อมันติดกับง่าอยู่มันบ่เลิก
ง่ายใหญ่โพดแล้ววะ
มันก็เลย ดูมัน อาปากเบิ่งก่อนนะสูงบนสูง
อ้าปากลูกอ้าปากฟันเล่มไหนหักเนาะ
นี่ ล่างดูบนอาปาก
ฟันคือหักดุแท้แม่นหมดแขวแม่นหมดปากแล้วติ
อากาศมันหลุดสูงไง <coughs> สูงอ่ะ
นี่นะคะ เป็นฟันของแบงค์นะคะ เล่มนี้
อาปากดีๆ
มิน่าล่ะถึงไม่ค่อยกินหญ้านะคะ ช่วงนี้ สังเกตดูช่วง
ดูบน
วันสองวันนี้แบงค์ไม่ค่อยกินหญ้าเลย
ลุง
เนื่องจากว่า
เย็บแถว
เจ็บฟัน <laughs> ปวดฟันนะคะ
เย็บแถว
พอมาเมื่อเช้านี้พ่อมาเห็นฟัน เห็นตรงไหน ฮะ
นี่นะมึง
เห็นตรงนี้เลยนะ โอ้ คือดีแท้ ได้กี่เล่มแล้วฟันแบงค์นี่ 3 เล่ม
3 4
4 เล่มแล้วเนาะ ได้4 เล่มแล้วนะคะ
หักออกพร้อมหางเลยติ
<laughs>
หักออกพร้อมตัดหางเลยนะ
ตัดหางไปเมื่อวาน วันนี้ฟันหลุด <laughs>
ไม่ท่านได้เอา อันนั้นมาล้างเลยใส่สาก น้ำยาล้าง น้ำมันก็บ่ได้เอามาเลยติ
เอามายุน้ำมันมะกอก สบายแล้วใช่ไหม กินได้อีกแล้วใช่ไหมทีนี้
กินได้หลายกว่าเก่าอีกบ่
<laughs> กินได้เยอะกว่าเดิมอีก <laughs> ฟันออกแล้วนะคะ นี่เป็นฟัน ซี่ที่4แล้วนะคะ ฟันของแบงค์นี่ หักออกมา เห็นทุกอันเนาะ เห็นทุกอันที่หลุดนะคะ
กำลังเก็บอยู่ไม่ทันได้กินไปเลย กำลังหลุดออกมา อีกประมาณ 3-4 มื้อ
ปกตินี่จะกินหญ้าไม่เหลือ แต่ว่าวันสองวันที่ผ่านมานี่ หญ้าเหลือเต็มนะคะ ไม่ค่อยกิน แสดงว่าปวดฟันอยู่ บรรยากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยังมีลมแล้วก็หนาวอยู่
อ้าว กัดไข่หมา เออ ไข่แมว
เอาอะไรลูก